เราคือว่า
บังคับให้มันได้ บังคับให้มันเป็นดังใจ
เราก็หนัก หนัก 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 อันใด อันใดเราฮู้แล้ว ตั้งแต่ก่อนนี่ คือข้าน้อยฟังเบิ่ง เพิ่นไปทางไอ้หลวงตาดาไลลามะ เวลาเล่นโยคะนี่ เพิ่นเข้าใจหมดในโตของเราเฮ็ดจั่งใดจั่งใด บัดนี้นั่งสมาธิเฮ็ดจั่งใดก็ยังหนัก ยังหนัก ยังหนัก บัดนี้กับข้าน้อยนี่ก็ตอบได้อยู่ แต่ว่าย้านลาวบ่เชื่อ ต้องพามาวัด
ต้องปล่อยวางนั่น เราบ่เข้าใจคำว่าว่างเนาะ
ค่ะ แม่นี่ I go and I talk to หลวงพ่อ you about meditation. You have heavy insight in you. I tell him when you know how to working on your body, yoga, everything very good, but meditation, you inside you still concerned about meditation. I told him, I understand, but I can't explain to you. I have to bring you to the temple to explain to you and let you find out with him.
เอา เดี๋ยวหันมาพี้บัดนี้ ฟังนะ สมาธิของเฮานั่น ไม่ได้หลับตา แต่สิฝึกทรงฌาน หรือที่เรียกว่าจับจุดอุณาโลม เดี๋ยวจะเพิ่งอธิบาย เดี๋ยวให้เจ้าฟังให้เข้าใจก่อนเด้อ ให้เหลือบตานี่ ดูปลายจมูก แล้วหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เราสิมีความรู้สึกอันหนึ่ง นิ่มๆ หน่วงๆ อยู่ตรงนี้ ที่จิตมันรวม หายใจเข้านี่ เอาแค่โพรงจมูก เอาแค่โพรงจมูก อย่าเลย อย่าตาม หายใจออกก็เอาแค่นี้ หายใจเข้าก็เอาแค่นี้ เอาแค่นี้ ทีนี้แต่เราให้รู้สึก แต่ว่าลมเข้าแค่นี้ เนี่ย แค่นี้ แต่ว่าอย่าหลับตา ให้ลืมตา หลังจาก รู้ว่าหายใจเข้า รู้ว่าหายใจออก แล้วความรู้สึกหนึ่งจะขึ้นตรงนี้ นิ่มๆนวลๆ หลังจากนั้นให้แย้มปาก ทำปากนี้ แย้มปาก สูดลมเข้าลึกๆ แล้วนิ่มๆนวลๆจะขึ้นตรงนี้ อาการปีติ นิ่มๆนวลๆจะขึ้นตรงนี้ ซาบซ่านขนลุกขนพองทั่วตัว แล้วให้ทรงอารมณ์ไว้อย่างนั้น ความสงสัยในใจอะไรบางอย่าง ที่มันค้างอยู่ในใจเขา เดี๋ยวมันจะค่อยๆจางคลาย แต่ทำให้บ่อยแต่มากแต่สมาธินี่ ไม่ให้หลับตา ให้ลืมตาตำ ให้มืนตาเห็ด หลับตาทำมั่งนิดหน่อย ลืมตามากกว่า แม้นั่งอยู่ในรถ เราลืมตา แต่ให้จับจุดอุณาโลมตรงนี้ จุดอุณาโลมนี่เป็นเครื่องอยู่แห่งความรู้สึก อย่าเอาความรู้สึกรักคนนั้นเกลียดคนนี้ไปไว้กับบุคคลสัตว์สิ่งของ แต่ให้อยู่ตรงนี้ เราจะเข้าใจคำว่า สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่นเองดอก เอาอธิบายไป
When you meditation and Luang Ta said you don't have to close your eye. When you breathing, not here, here, here. And when you do very good, you touch here, the thing in here.
Yes.
Yeah, yeah. But when you put it down, down here, yeah. And he says, don't have to say anything, just do that. But in you sit in the car too, you do that, okay too. And no close your eye. But later on you have,
Breathe it here,
oh yeah, yeah, yeah.
breathe it here.
เอาเริ่มเลย เริ่มเหลือบตาดูปลายจมูก มันจะเห็นลางๆเด้อ ปลายจมูกเราจะเห็นลางๆ แต่จุดสำคัญคือเอาลมหายใจเข้า หายใจเข้าพูดนี่นะ หายใจเข้าแบบ แต่เราเหลือบตานะ เหลือบตาดู ทำตา เหลือบตาดู
You have ดูจมูกมันว่า
แม่นแม่นเพ่งปลายจมูก เพ่งปลายจมูก
เพ่งไป When you look
โอ้ย look at the nose นี่
look
เนี่ย nose นี่
nose
แล้วหายใจเข้า เดี๋ยวกูก็หลงเบาไว้
Look at it.
กูก็เบาได้อยู่กูปาก
No, as your eyes are open.
ว่า รถผม
Take the breath in.
บอกคนที่มาหลายคน ใจตามสบายช้าๆ
Look at your nose.
มีความรู้สึกหรือยังนี่นะ
แล้วว่า แล้วว่า very
feel นึบนึบ
จับมาจับ
Feel right here.
นึบนึบ
Not here.
แล้วทีนี้ก็แย้มปาก แล้วมันจะขึ้นนี่ ความนึบนึบความ
Show me. Can you say to him, show me?
ไป เฮ็ดให้เราเบิ่งแน่ตรงปากนี่ว่ามัน
แย้มปากน้อยๆแล้วสูบลมเข้าไหม
แย้มปาก
อ้าปากเห็นไหมไอ้น้องขอทางปาก
ทำปากใช่
แค่
ไม่ต้อง อ้า
No,
นอก
a little bit.
นี่
Yeah, that.
สมอง
แล้วลมจะขึ้นนี่ ลมจะขึ้นมานี่ความรู้สึกจะนิ่มๆหน่วงๆเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ หายใจเข้า
Start again. Start your mouth.
หายใจออกหายใจเข้าหายใจออก แล้วความรู้สึกจะเนิบเนิบ I feel เนิบเนิบ แล้วแย้มปากบัดนี้ แล้วก็แย้มปากสูดลมเข้าบัดนี้มันจะขึ้นข้างบน
When you breathe, you
Is the mouth held open on the exhale?
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แย้มปาก แย้มปาก mouth open น่ะ สูดลมหายใจเข้าทางปาก สูดลมเข้าลึก ความรู้สึกจะขึ้นข้างบนกลางหน้าผาก ขึ้นไหมเนิบเนิบไหม
เริ่มเรียก
เนิบเนิบเนิบ
Yeah.
ความรู้สึกเนิบเนิบ ขนลุก
While you're still looking at your nose. So you're breathing up here while you're still looking at your nose. Okay.
บอกว่าหลับตาแย้มปากสูดลมหายใจเข้าทางปากลึกๆหลับตาก่อน
Close your eye now.
ทำต่อเนื่อง อย่าสูดลมเข้า
Breathe very hard. Breathe very hard. Put the air on your mouth.
เดี๋ยวปล่อยสักครู่ไป
Breathing long, very
เบาไหมสบายไหม
yeah.
ครับไอ้เขาถามมาสบาย
สบาย yes.
ความรู้สึก
ว่า
ซอฟอาวิวอาลึกๆนี่นะ
Feel how
ถูกไหม
here,
เออ
good, inside. Takes work. I need to focus on that. I need to work on that.
ครั้งนี้แล้วว่า อีกครั้งหนึ่งดีขึ้นครั้งนี้แล้วว่าเราต้องฝึกอีกครั้งนี้เราว่าฝึกจะหายใจอีก
ความรู้สึกตรงนี้ตอนที่เราจับลมหายใจจากนี่ไปแย้มปาก ตัวนี้ขึ้นมาจากนี่ขึ้นมานี่เนาะขึ้นมาเนาะขึ้นมานี่เนาะ
If you come up here.
I can. That's in my, tell him I'm doing some yoga practices where I take the light and energy up, the soma. Can you tell him that?
ขนลุก
You know, I think so much.
Soma, Mulakarana.
มีอาการ
Yeah.
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
He know that.
ทีนี้เริ่มเขาเรียกว่าจับจุดอุณาโลมแปลว่าจับจุดภาษาไทยเขาเรียกว่าความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากต่อไปจะเกิดความรู้สึกขนลุกแปลบัด
And
ขนลุกซ่าซ่าน
then after you hear I very, very, very smoothly, but very up, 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 up here. Oh, then you have good walk.
Tell him I practice that every morning. I do.
เขาทำได้เนาะ
เออถ้าเราว่าเราบอกว่าให้บอกหลวงตาเราไปซ้อมชูยามมื้อเช้าไอ้ที่เฮ็ดอันนี้แต่ยังว่าได้จักเทื่อ
ตอนนี้ได้หรือยังนี่เป็นหรือยัง
I can you know how to remember doing it? You get it yet?
เป็นแล้วเนาะเป็นแล้วเนาะ
Yes.
ไปทำเป็นแล้วบัดนี้ก็
Yeah.
ให้ไปฝึก ให้ไปฝึก แล้วก็พยายามอย่าทำแบบหลับตา ให้ทำแบบลืมตาทำเนี่ย
บอกเพิ่น He said that you go do working on it every day, but not close your eye, open your eye, yeah, open your eye every day.
No close eyes.
Practice, practice.
Practice in my walking everyday life, not just in meditation.
You don't have to do long, long. When you do meditation, you want to do something out, you stop, go do something like you do things every morning.
So focus on the breath with the eyes open.
Yeah. Yeah.
เอาทบทวนเทส
Can
เหลือบตา หายใจเข้า
Breathe in.
เกิดหรือยังความรู้สึกเกิดหรือยัง เนิบเนิบ เนิบเนิบ ขนลุก นั่นแหละเขาเรียกว่า
How you feel?
Just say, I'm not used to doing it with my eyes open, but it will take practice.
เราบอกว่าเราบ่เคยเฮ็ดตอนไอ้ ตาหลับตาเปิดเราหลับตาสุเทียไปแล้วเรานั่งสมาธิ
แต่ตัวนี้ให้ลืมตา เปิดตา ทำได้แล้วเนาะเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกอยู่กับตัวเอง ทำความสงบอยู่ตรงนี้ แหละ
คิด take yourself in on yourself and you, yeah, you feel from your heart.
Spiritual.
You have to practice. Practice.
ง่าย ให้ลืมตาทำมากๆอย่าหลับตาถ้าหลับตามันหลากหลายอารมณ์มันจับจุดไม่ถูกเหรอ ทำได้แล้วเนาะ
I'm joyous.
Yeah, he said you have to open your eye all the time, all the time when you do that.
ถ้าหลับตาให้ทำแต่เวลานอนได้บอกว่า
I will.
I
นอนคือนอนหลับไปเลยนะแบบถึงเวลานอนแล้วก็ ถ้าจะหลับตา ให้ทำแต่เวลานอนเวลานอนที่จะหลับนั่นแหละมันจะเรียกว่า ทรงฌานหรือทรงอารมณ์เป็นกุศลนี่เราจะอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่งเรียกว่าเพ่งอยู่ในฌานเอาความรู้สึกอยู่กับตัวเองซึ่งทุกข์จะเข้ามาไม่ได้
And
ไป
he said, when you open your eye and okay, but when you go sleep, you want to meditation, close your eye, do that. He said.
Sorry. It's pretty funny. He's trying to make a joke.
Anyway, can you remember?
I can.
เฮ็ดได้แล้วเนาะ ทำได้แล้วเนาะ
Can you make it? He said.
ทำได้แล้วเนาะ
Yes.
เหลือบตาปั๊บขึ้นปั๊บทันทีทำได้แล้วเนาะ ทำได้แล้ว ทำได้แล้วจะ พอ
Keep the eyes open and to walk every day, all your reality in life with the heart coming up in here as you're living in everyday life.
And he said, the heart you up here, we belong to you. You have control and keep them with you all the time.
ได้แล้วเนาะ กลับได้บัดนี้